สวนครัวรั้ว ครัวหลังบ้านเอ้ารถเราจอดที่ไหน ครัวหลังบ้าน เดี๋ยวได้กินแล้วน้ำพริกน้ำปู แกงนอกระลำ ฝนตก โอ้ยนอนี่ก็เยอะออกหลายเลยเอาไว้นี่ก่อนข้างบ้าน เอ้าเยอะเลยนอนอนอกำลังออกอู้เยอะเลย เริ่มจะยาวแล้ว แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมลูกโตรสหวานอ้าวเขาว่าแคบหมูหายไปไหน รับประทานถูกอกถูกใจ แตงโมจินตลามาใหม่ แตงโมจินตลามาใหม่ ผ่าดูข้างในเนื้อแดงใจวายวันนี้มาขายราคาไม่แพงเอ้าลืมที่ชาร์จแบตเหรอ <laughs> วันนี้มาขายราคาไม่แพงไหมพี่จ๋า เอาไหมใช่ไหมพี่จ๋าแตงโมจินตลาเปลือกบางเนื้อแดง เอาไหมขายให้ไม่แพง เอาไหมขายให้ไม่แพง เนื้อแดงไม่แดงยอมให้ชิมให้พิสูจน์เลยพี่ไม่ดีไม่เอาเงิน พิสูจน์เลยพี่ไม่ดีไม่เอาเงิน ทำเมินทำเมินหลายเจ้า มาซื้อเอาเหลืออยู่หน่อยน้อย น้อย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 แตงโมคอย แม่นบ่แพงอ้าวลืมที่ชาร์จแบต จะได้กลับบ้านไวไม่มีที่ชาร์จแบต เดี๋ยวไปดูในห้องใต้ดินก่อนข้างล่างก่อน ว่าคุณปู่เอาทิ้งไว้ไหม เอาเลยพี่สี่โลร้อยหนึ่งเนื้อตึงตึงสีแดงใจวายอย่าหลุบอย่าบายเอาแม่พี่ เอาแม่ พี่ ลืมที่ชาร์จแบต ทำกับข้าวเสร็จนะคะอันนี้เริ่มออกอีกนะคะเนาะออกอีกหลายลูกเลย อันนี้ก็แกงใส่หน่ออร่อย มีเลี้ยงแล้วนะคะ มีหลายลูกเลยโอ้โห อุ้ยสามลูกสี่ลูกเนาะค่ะ กินได้ดีมากเลย เนื้อเต็มตึ้งสีแดงใจวายอย่าหลูบอย่าบายเอาแม่พี่ อ้ายทำไมลืมจนได้เราคิดว่าเรามาไม่นานใช่ไหม ทำไมเราไม่เอาที่ชาร์จมาด้วย เอาน้ำแค่นี้ก็พอ เดี๋ยววันใหม่ค่อยเอาใหม่ เดี๋ยววันใหม่มาใหม่ค่อยเอาใหม่ ลืมที่ชาร์จแบต ลืมที่ชาร์จแบตรีบทำรีบทำกับข้าวน่าจะ รีบทำรีบทำนะคะ เดี๋ยวกับข้าวสุก นะคะแบตหมดแบตหมด นะคะแบตหมดแบตหมด อ้าวที่ชาร์จไม่มีนะคะดันลืมนะคะเนาะ หรือว่าใส่ในนี่ไม่มีนะ นะคะลืมได้ไงนะ ปกติเอามานะวันนี้คิดว่ามาไม่นานละมั้งเนาะ คิดว่ามาแป๊บเดียวนะคะ อ้าวที่ชาร์จแบตไม่มี อืม หน่อหวานแล้วยังนะคะต้มหน่อนะคะกับน้ำพริกน้ำปู อืมรีบทำรีบทำ ลาบปลาอีกนะจ๊ะ รีบทำรีบทำ ชาร์จนะคะกำลังแบตเตอรี่ใกล้จะหมดนะคะเหลือสิบห้า นะคะ แบตเตอรี่ใกล้จะหมด เดี๋ยวไปดูในห้องน่าจะไม่มีแล้วนะ น่าจะไม่มีนะ คุณปู่คงไม่มานะคะ น่าจะไม่มีแล้วนะจ๊ะ ที่ชาร์จจะไม่มีแล้ว ชาร์จแบตชาร์จแบตนะจ๊ะ แบตหมด แบตจะหมดแล้ว เดี๋ยวไปดูข้างในห้องมีไหมนะคะ ในห้องมีไหมมีแบตไหม มีที่ชาร์จไหม นี่นะคะบรรยากาศท้องไร่ท้องนา กบเขียดร้องเสียงระงมนะจ๊ะ